ถือว่าแล้วก็จังรัวนี่เรียบร้อยนี่แกฉันจะหนีไปไหน นี่โอ้โหมีเพลงด้วย มานี่นี่แน่นี่แน่นี่แน่เท โอ้โหเรียบร้อยผม โอเคนะครับเราขอกลับที่ทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้คอสเกมมาครับแล้วครับผมเย้ฮูฮูนะครับวันนี้ก็กลับมาสเกม Minecraft ที่เครื่องนี้เราอยู่กันใน Minecraft รีวิว addon กันนั่นเองอ่าซึ่งเราจะมารีวิววันนี้นะครับผมก็บอกเลยว่าเป็น add-on ที่น่าสนใจอีกแล้วนะครับผมและนั่นก็คือ add-on จูจูตสึนั่นเองนะครับผมอ่าดูจากขวาบนนะก็เจ้าเก่าเจ้าเดิมของเราอีกแล้วนะซึ่งในวันนี้เนี่ยทางพัฒนาก็ได้ปล่อยอัปเดตมานะครับผมซึ่งก็เป็น add-on ที่น่าสนใจมากๆเลยนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่ามันเพิ่มอะไรมาบ้างในรอบนี้นะครับผมแต่ก่อนจะไปเริ่มกันก็อย่าลืมกดไลค์กับ
Okay.
subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมในการที่จะไปด้วยนะครับอ่ะก็ยังถ้ากดอีกแล้วก็ที่เราไปเริ่มกันเลยดีกว่าผมไปไปกันเลย โอเคครับตอนนี้ก็อยู่กันในเกมมันที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็สงสัยว่าเอ้ยพี่ทำไมจอดำแบบนี้นะครับผมนะก็เวลาเรากดเข้าเกมมาจะขึ้นแบบนี้ก่อนเลยนะครับผมจากนั้นก็เขาบอกว่าให้กด spacebar ใช่ไหมปุ๊บนี่ กดปุ่มอะไรก็ได้นะครับเราจะขึ้นมาแบบนี้เลยนี่ Heroic Protection นะ โอ้โหดูสิมี cutscene ขึ้นมาแบบนี้เลยครับผมนะโคตรเท่นะถ้าเกิดว่ากด shift แล้วก็จะเป็นการแบบอ่าเป็นการเปลี่ยนนะฮะส่วนกด spacebar เนี่ยก็คือเป็นการเลือกนั่นเองนะฮะเป็นว่าผมจะเลือก play เลยแล้วกันนี่เรากด play มาแล้วนะครับผมก็จะให้เลือกสองฝั่งนะระหว่างฝั่งคนกับฝั่งอ่าคำสาปนะซึ่งแน่นอนนะครับผมระดับนี้ก็ต้องเป็นคนแน่นอนโอเคนี่ โอ้โหโคตรเท่อะจากนั้นนะครับผมก็จะให้เรากด shift เพื่อทำการสุ่ม clan นะครับผมนะกดไปที่ปึ๊บดูที่เราจะได้หยุดตระกูลอะไรนะฮะออกมาเป็น ปึ๊บโอ้ไม่มีนะครับผมซึ่งถ้าเราพอใจแล้วก็สามารถกด space bar เพื่อไปต่อได้นะครับผมนี่แล้วก็เขาให้กดอันนี้เหมือนกับว่าเป็นท่านะฮะเป็นคุณไสยดูซิว่าเราจะได้คุณไสยอะไรนะโอเคผมมาเป็น โอ้โหเป็นอะไรเนี่ยแลนะฮะ อันนี้น่าจะเป็น อ่าของใครไม่แน่ใจเหมือนกันเดี๋ยวไปดูในเกมก่อนนะฮะโอเคก็เลยปึ๊บ โอเคโอ้มันต้องเลือกสองอันเหรอมีท่าหลักท่ารอง โอเคอันนึงเป็นปึ๊บ ความแข็งแกร่งนะโอเคสวยแล้วต่อฮะต่อมาเป็น curse เทคนิคนะฮะนี่เดี๋ยวมาดูซิว่าเราจะได้คุณใส่อะไรนะ ออกมาเป็น ไม่มี ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอขออีกรอบมีหน่อย มีหน่อยออกมาเป็น อะไรอะ เขียวคืออะไรวะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะเดี๋ยวดูกันในเกมดีกว่านะครับผมนี่แล้วก็ขึ้นมาแบบนี้เลยครับผมนะโอ้โห ดูทรงแล้วน่าจะไม่มีนะเมื่อกี้แม่งเลยอันนี้อันนี้ไม่เกี่ยวนะฮะอันนี้เหมือนกับว่าแค่แบบเป็นอ่าธาตุพื้นฐานปกติอยู่แล้วนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปดูของในเกมกันเลยดีกว่าโอเคผมนะและนี่ก็คือของที่เพิ่มเข้ามาใน add-on นี้เองปึ๊บนี่มีอยู่ประมาณสองกล่องนะครับผมตอนนี้ผมก็เปลี่ยนโลกเรียบร้อยแล้วโลกนี้ผมได้เป็นอิตาลีมาแล้วนี่เห็นไหมได้คุณใส่ของอิตาลีมาเรียบร้อยนะครับผมมาเรามาดูกันดีกว่านะว่าคุณใส่ที่เพิ่มเข้ามาในรอบนี้เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับผมมาดูกันเลยปึ๊บ นี่ก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับผมน้อยๆแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะจ๊ะเออคือมันเป็นการอัปเดตมานะครับผมซึ่งอย่างที่บอกนะฮะแต่ละอันเนี่ยคือทำดีมากโอเคเรามาดูกันก่อนสองอันแรกนะครับผมว่ามันคืออะไรนะฮะหลายคนสงสัยว่าเอ้ยพี่เนี่ยมันเป็น sniper มันคืออะไรนะโอเคเดี๋ยวผมจะลองให้ดูแล้วกันนะครับว่าคืออะไรนะมาเตะมาก่อนปุ๊บนี่เขาว่ามันคือ
Okay.
Imaginary นะฮะเทคนิค Scope Him Like เจ เอฟ เค ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจคืออะไรอ่ะเดี๋ยวลองกดดูไหมโอเคลองกดดูกันนะหนึ่งสองฮึบ
Imaginary technique. Scope him like J F
นี่โอ้โห เหมือนเป็นการจินตนาการออกมาว่ามี sniper แล้วก็มี sniper ออกมาจริงนะฮะนี่ ยิง โป้ง โคตรเท่แต่ว่ามันไม่มีนะครับผมคือในเรื่องมันไม่มีหรอกนะฮะแบบว่าออกมาเป็น sniper อะไรอย่างนี้นะโอเคต่อมาอีกอันนึงนะฮะอันนี้เป็น reversal technique shoot up the classroom ฮะ เออ ผมว่าแปลกๆแปลกๆอ่ะอ่ะลองลองลองหน่อยไหมลองหน่อยไหมโอเคหนึ่งสองฮึบ
Reversal technique.
นี่
Shoot up the classroom. See you later, alligator.
โอ้โห โอเคก็น่าจะขำๆเออขำๆแหละนะครับผมไม่น่าจะมีอะไรมากนะโอเคช่างมาแล้วกันนะครับเดี๋ยวช่องบินนะฮะไปกันต่อดีกว่านะครับผมต่อมานะอันนี้ของจริงของจริงแล้วนะครับผมครั้งนี้ที่มีอัปเดตมาก็จะมีสองตัวนะครับผมก็คืออิตาโรริกับทนายนั่นเองนะครับผมนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขอดูของอิตาโรริก่อนแล้วกันนะโอเคผมเสกหนูทดลองมาก่อนนะครับผมซึ่งอิตาโรริก็จะมีอยู่ประมาณนี้นี่มีอยู่ประมาณอ่าห้าท่านะครับผมเริ่มจากอันดับแรกคลิกขวา ปึ๊บ ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวไหนวะมันเตะตรงไหนเนี่ยมันมันจีคลิกไม่เห็นมันจะคลิกให้เลย ฮะพี่ไม่เห็นจะคลิกให้เลยปะโถโอเค อาจอาจจะไม่ได้นะครับผมไปถึงท่าต่อมาดีกว่าต่อมาเป็น shift คลิกขวา นี่อุ้ยอุ้ยเจ็บนะผมว่าโดนก็เจ็บเหมือนกันนะนี่นี่นี่เตะแม่งเลยนะครับผมเออเอาดีแรงนะแรงนะโอเคต่อมาต่อมาเป็นกระโดดคลิกขวา กระโดดเตะนี่อ๋อเป็นการแบบกระโดดเตะนะฮะแต่ว่าต้องรู้สึกว่าต้องเล็งเป้าดีๆด้วยนะครับผมมันยิงไม่โดนนี่แม่งโดนไปเนี่ยเฮ้ยโอ้โหไม่โดน <laughs> อ๋อคือมันแค่รวบเฉยๆมันคือคือมันแค่รวบเฉยๆนะฮะโอเคโอเคโอ้โหเอ้ยนึกว่าจะเตะให้โดนนะฮะต่อมานะฮะถ้าต่อมาเป็น shift กระโดดที่ขวาโอเคต้องกดพร้อมกันนะฮะ shift กระโดดที่ขวาหนึ่งสองหนึ่งสองฮึบ นี่ โอ้เป็นการต่อยรัวๆนะครับผม เออเป็นการต่อยรัวๆนะฮะ shift กระโดดที่ขวาอึ๊บ นี่เออ ใช่ใช่ใช่มันเป็นประมาณนี้นะนี่เป็นการรัวก่อนนะค่อยเตะนะซึ่งมันต่างกับ shift คลิกขวานะเพราะว่า shift หรือว่า shift คลิกขวาปกติเนี่ยมันจะเป็นการเตะอย่างเดียวนะฮะนี่โอเคอันนี้มีการต่อยขึ้นมาอีกนิดนึงนะฮะ ก็โอเคประมาณนี้นะครับผมแล้วอีกอันหนึงเป็น shift คลิกซ้ายนะครับผมอันนี้เป็นอีกท่าหนึ่งนะฮะน่าจะเป็นการต่อยหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะโอเคหนึ่งตั้มฮึบ นี่เป็นการต่อยแบบรุนแรงนะนี่โอ้โหเป็นการแบบต่อยเข้าไปถึงจิตวิญญาณนั่นเองนะครับผมเออเห็นป่ะก็ตรงตามเนื้อเรื่องนะครับผมแต่ว่า จุดพีคมันมีครับผมนะมันคือท่าไม้ตายของ yuji นั่นเองหรือว่าการกางอาณาเขตของ yuji ที่หลายคนเขาเรียกกันนะครับผมซึ่งบอกเลยว่าเป็นอะไรที่เจ๋งมากๆนะใครอ่านมังงะมาจะรู้นะครับผมจะเป็นยังไงใช่ไหมวิธีการใช้นะครับผมคือเราต้องใช้ท่าต่อยเมื่อกี้แหละนะแต่ว่าเราต้องกดคลิกขวาอีกรอบด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมจะเอาให้ดูนะว่าเป็นยังไงเฮ้ยพร้อมแล้วเนื้อซ้ำฮึบที่ได้ที่ขวาไม่ทันเอาใหม่เนื้อซ้ำฮึบ นี่มันต้องคลิกขวารัวๆป่ะเอาใหม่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 เราทำพร้อมกันนะโอเคพร้อมหนึ่งซ้ำฮึบคลิกที่ขวาแล้วก็คลิกรัวๆนี่เรียบร้อยติดแล้วผม มาแล้วนี่ นี่แกฉัน จะหนีไปไหน แกจะหนีไปไหน นี่โอ้โหมีเพลงด้วยมาดิ มาดิแกไม่มีที่ให้ไปแล้วไอ้หนูนี่ต่อย แขนมากแขนมากไอ้ มานี่นี่แน่นี่แน่นี่แน่โอ้โหชัดตอนนี้ไปไหน เท โอ้โหเรียบร้อยผม โคตรเดือดคือมันมีเพลงด้วยนะครับผมโอ้โห สุดยอดนะฮะนี่ก็คือฉากในเมะนั่นเองนะครับผมซึ่งก็เป็นการที่ yuji เปิดอันตินะครับผมนะโหดปะโคตรโหดนะขอขอขอเล่าได้ปะเตะปุ๊บ มันเอาคือมันต้องกดชิปคือคลิกขวารัวๆแล้วก็ ไม่ได้ปะเอาไหมคือมันอาจจะมันอาจจะต้องหลายรอบหน่อยท่านผู้ชมอาจต้องหลายรอบก่อนนะ นี่แล้วก็ติดเอออย่างนี้นะครับผมนี่ โคตรโหดนะครับผมเป็นการแบบย้ำแค้นนะครับผมนี่แล้วก็ฉากทั้งหมดอ่ะเห็นปะมันกลายเป็นเมืองหิมะนะครับผมโคตรสุดยอดอ่ะคุณทำแม่งเจ๋งจริงว่ะตอนนี้มันอือหือนี่มีการต่อยแบบต่อยหล่อนะต่อยขาก่อนนะครับยังไม่ตายนะนี่แล้วค่อยไปซ้ำซ้ำศพนี่ซ้ำศพทีแบ็กไม่ตายใช่ไหมจะตายไหมไม่ตายอือหือตามตามไปซ้ำด้วยเรียบร้อยโคตรสุดนะฮะแล้วมีเพลงแบบ TikTok ด้วยเป็นโคตรเท่นะโอเคก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับอิตาโดรินะครับผมนะก็มีประมาณนี้นะฮะโอเคเป็นว่าผมขอไปกันต่อเลยแล้วกันนะครับผมไม่การเสียเวลานะต่อมานะครับผมไปกันต่อที่นี่เลยนี่ครับผมนะของทนายนั่นเองนะครับผมก็จะมีอยู่อ่าสามท่าอ่าไม่ใช่สามท่าเออสามสามเซตนะครับผมเราดูกันทีละอันเลยนะฮะเอ้ยผมขอใช้ dummy แล้วกันนะ <laughs> dummy มันน่าจะดูง่ายกว่านะฮะเริ่มจากอันแรกนะครับโอ้โหมีคลิกขวาคลิกขวาธรรมดา นี่อุ้ยเป็นการโยนของขึ้นไปแล้วก็ฟาดนะครับผมโคตรเท่นะต่อมาเป็นชีวิตขวา เฮ้ยอันนี้เป็นอะไรเป็นการแบบโยนบูมแมลงอย่างนี้เหรอเออแบบขว้างบูมแมลงอุ้ยอุ้ยแรงนะ <laughs> ทำเล่นไปนะฮะโอเคต่อมา shift ซ้าย นี่อุ้ยตอกโอ้โหโอ้โหจับตอกแรงมากนี่ตอกแม่งตอกแม่งเลยนี่เอาดีเฮ้ยขอขอลองกับดัมมี่ไอ้พวกนี้ดินี่ตายอ่ะใครโดนก็ตายผมว่าโคตรแรงนะโอเคต่อมาเป็นอะไรต่อมาเป็น spin kick อุ้ยมี spin kick ด้วยโอเควิ่งก่อนวิ่งแล้วก็คลิกฮึบ นี่ อุ้ยมี cutscene โอ้โหโคตรแรงเอ้ยทำไมทนายมันเท่จังวะนี่มันจะเท่ไปแล้วนี่ขึ้นมาแล้วก็เตะนี่ซ้ำไปนะครับผมโคตรเฟี้ยวนะฮะโอเคต่อมาเป็น double sneak แล้วก็ punch โอเคปึ๊บ นี่อ๋อเป็นการเปลี่ยนแบบว่าเปลี่ยนกระบองให้มันยาวขึ้นนะครับผมโอเคแล้วพอเปลี่ยนให้ยาวขึ้นก็ท่าไม่น่าเปลี่ยนนะครับผมท่าเหมือนเดิมนะแค่แบบว่า เฮ้ยมันเปลี่ยนเหรอ เฮ้ยท่ามันเปลี่ยนด้วยว่ะเฮ้ยเกินไปโอเคขอดูก่อนนะเมื่อกี้คลิกซ้ายไปแล้วกด shift ฮึบ นี่โอ้โหมีการควงกด shift ที่ซ้าย shift ที่ซ้ายมีไหมเฮ้ยมันไม่มี shift ที่ซ้ายเหรอโอเคมีแต่ jump kick นะฮะ jump kick นี่อุ้ยท่ามันเปลี่ยนด้วยท่านผู้ชม นี่มี spin kick มีมีแบบวิ่งวิ่งแล้วก็อ๋อมันมีวิ่งแล้วฟาดนะวิ่งแล้วฟาดฟาดให้โดนนี่ โอ้โห โอ้โหไม่โคตรแรงอะ แรงจริงนะครับผมโอเคประมาณนี้นะครับผมมีเปลี่ยนอีกไหม อ่ะอุ้ยมีเปลี่ยนอีกเหรอ มีสามฟอร์มเลยครับผมนะโอ้โหโคตรแรงนะเดี๋ยวดูฟอร์มท้ายเป็นไงบ้างนะโอเคมีคิดธรรมดาก่อน นี่ฟาดสู่โคตรแรงอ่ะต่อมาเป็น shift kick นี่หมุนหมุนเอาดีหมุนนะฮะแล้วก็ shift shift มี shift ที่ซ้ายไหมไม่มีนะฮะ jump kick นี่ ground slam นี่ทุบเลยนะครับผม ground slam นะแล้วก็วิ่งกระโดดโอ้โหมาเอาใหม่ใหม่ใหม่หนึ่งแล้ววิ่งวิ่งมากระโดดทุบ แต่นี่เป็นการเหมือนกับว่ากระโดดกลางอากาศนะครับผม สุดท้ายอ่ะ double sneak ปุ๊บปุ๊บ อ่ะกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะครับผมโอ้โหแค่ค้อนอันนี้เปลี่ยนฟอร์มไปสามอันเลยนะโคตรโหดอ่ะเนี่ยคนทำแม่งใส่ใจจริงนะครับผมโอเคประมาณนี้นะครับผมสำหรับอ่าเซตแรกนะครับต่อมาเซตต่อมานะครับจะมาเป็นการพิพากษานะผมว่านี่การการพิพากษานะครับผมเขาบอกว่ามีมี recounter ด้วยเหรอโอเคเดี๋ยวขอลองดูนะว่าจะเป็นยังไงนะครับผมโอเคอันดับแรกนะฮะเป็นคลิกซ้าย เหมือนกับว่าจะต้องโดนตีก่อนหรือเปล่าเออเขาบอกว่ามี recounter คือน่าจะต้องโดนก่อนนะครับผมแล้วก็ถึงจะสามารถกดแบบคลิกขวาได้นะ โอเคไหนเราลองขอขอลองนึกก็คลิกขวาได้หรือเปล่าวะเฮ้ยมานี่ ปึ๊บไม่ได้นะฮะน่าจะต้องลองเคาน์เตอร์ก่อนโอเคแล้วก็ต่อมาเป็น shift click โอเค shift click นะฮะ shift click ปึ๊บ นี่อุ้ยเป็นการบีบคอเลยเหรอ โอ้บีบคอเลยเหรอพี่โคตรแรงนะครับแล้วสุดท้ายเป็นการ judgment นะครับผมพิพากษานะจับกระโดดคลิกอือหื นี่มาแล้วนะครับผม เป็นการเรียกไอ้เจ้านี่มานะครับผมซึ่ง แล้วไงอ่ะ เรียกมาแล้วไงต่อ เอ่อ เอ้าไม่เห็นจะมีอะไรเลยนะครับผมหรือว่าเราคือเราต้องโดนโจมตีก่อนเหรอ ผมว่าน่าจะใช่นะ
A few moments later.
อ่ะโอเคผมผมเปลี่ยนโลกมาเรียบร้อยแล้วผมรู้แล้วนะครับผมว่าคือมันต้องใช้กับมอนที่เป็นเขาเรียกว่ามอนจาก add-on นั่นเองนะครับเนี่ยจะพวกนี้นะฮะแต่ว่านั่นแหละนะครับมันต้องใช้กับพวกนี้นะฮะนี่อันดับแรกนะครับผมท่าแรก objection อ่ะคือเราสามารถแบบกดใช้ได้เลยนะครับผมมันจะเป็นการแบบว่า นี่อ่ามันจะขึ้นแบบนี้นะครับผมเป็นการแบบ objection นะตอนที่ยูติต่อยเรานั่นเองนะครับผมอ่าอันนี้คือท่าของอันนั้นนะต่อมานะครับผมสุดท้ายนะ judgment judgment มาเดี๋ยวผมขอ judgment ก่อนเฮ้ยไอ้ที่มันก็รีบคิวจังเลยเฮ้ยมานี่โอเคนะฮึบฮึบ ฮึบ นี่โดนแล้วเรียบร้อยครับผมนี่มันเหมือนกับกลางอาณาเขตหรือเปล่าอ๋อหมายถึงว่านี่ไงเขาจะบอกว่าพอเรากางอย่างนี้ปั๊บอ่ะมันจะไม่สามารถใช้คุณไสยได้นั่นเองอ๋อเป็นอย่างนี้นั่นเองนะฮะนะครับแล้วก็สุดท้ายนะมาการลองอาณาเขตหน่อยละกันหนึ่งสองสามปึ๊บโอเคจอยมาแล้ว นี่เลียวคิดเป็นใครแล้วก็ โอ้โห เดียวมาแล้วนะครับผม ฟากสาของเรานะนี่มาแล้วเว้ยยังไงต่อนี่นี่เขาบอกว่าอันเนี้ยปล่อยยิงฉุบเหรอ เอาเป็นอะไรดีอะกระดาษก่อนคอแล้วกันเอาเป็นคอแล้วกัน นี่แกตรงนั้นน่ะ นี่เขาฟังคำพิพากษาก่อนนะเขาเอาเป็นนี่แกโกหกนี่ นี่แกโกหกอ่าเมื่อกี้มันถามนะว่าทำยังไม่โกหกไม่ใช่แล้ว นี่ อ้าว มาผมลองไปตาโดริที่ไหนตาโดริมาต่อยกันดิมาไอตาโดริไอตาโดริมาเอามาไอตาโดริมานี่นี่มาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ยอ่ามาตาโดริขออีกรอบตอนนี้ตาโดริมาแล้ว เมื่อกี้อ่ะผมเลือกกรรไกรบ้างรอบนี้อ่ะกรรไกร นี่ฉันไม่ได้ทำอะไรผิดเลยนะนี่มันเขียนว่าไม่ไม่ได้ทำผิดเลยนะแน่ไม่ได้ผิดอย่างนั้นเหรอนี่กล่าวหาผมได้ไง อ่าว่าไง ตัวนี้ นี่ไม่บริสุทธิ์ เห็นปะ โดนแล้วผมรอบนี้มันโดนแน่ แล้วไง เอ้า อะไรวะอ่ะโอเคผมลองเสกคาชิโมะมาแล้วเป็นเซิร์ฟเวอร์ดูแล้วกันนะมาโอเคมาขอรอบ let's go เฮ้ย เดี๋ยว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 ผมเอาคาชิโมะ มาคาชิโมะโอเคมาผมตอนนี้คาชิโมะประจำเลยนะฮะดูดิรอบนี้ได้ยังน่าจะได้แล้วนะ อ่าอ้าวแกโดนแน่ นี่เขาบอกว่าฉันเป็น innocent innocent อะไรล่ะ innocent อะไรล่ะไม่ต้องมา innocent เลยนี่ฟังคำพิพากษาผม ภาษาว่าไง นี่ guilty แล้วผมนี่ death penalty นะฮะคำตัดสินนะครับผมคือประหารเรียบร้อยได้มาแล้วเว้ยได้มาแล้วเว้ย นี่เราได้ดาบมานะมันดาบเลยเนี่ย ดาบแบบดาบโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมเป็นครีเอทีฟก่อนเลยนะโอเคมามาดูก่อนนะเราได้ดาบมานะครับซึ่งดาบเนี่ยมีหลายท่าเหมือนกันนะท่าแรกเป็นฟันธรรมดานี่อันนี้เป็นแทงธรรมดานะต่อมาถ้าเกิดว่าคลิกขวาก็เป็นไรนี่โอ้โหโคตรแรงนี่เป็นการแทงเข้าไปนะแล้วก็มีกระโดดคลิกขวาด้วย นี่กระโดดคลิกซ้าย โอเคแล้วก็ นี่ มีการแพนรัวนะผมไม่แน่ใจว่ามันแรงแค่ไหนนะแล้วก็อันนี้อะไรอ่ะมีการฮึบ นี่โอ้โหโคตรแรงนะสุดท้ายท้ายเป็น sneak punch นี่เป็นไร โอ้โห ผมว่ามีเจ็บอ่ะผมว่าถ้าโดนขนาดเนี้ยน่าจะมีเจ็บอยู่เหมือนกันนะครับผมนี่โคตรแรงนะก็โอเคประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าดาบ Excalibur นะฮะโคตรเฟี้ยวอะจริงไม่ไม่ใช่ Excalibur หรอกนะอันนี้นะ Executioner นะฮะเออโอเคป่ะเดี๋ยวเราไปดูคุณสายต่อไปเลยมามันก็ที่ต่อมาเลยแล้วกันนะครับผมอันนี้นะฮะอันนี้เขาเรียกว่ามันเป็นอ่า finger barrier เหรอคือผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะอันนี้เดี๋ยวดูดิอ่านี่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 เหมือนกับว่าเป็น เพลิงนะครับผมเป็นหมัดเพลิงเป็นแบบว่าระเบิดเพลิงอะไรพวกนี้นะครับผมนะซึ่งก็จะเป็น เขาเรียกว่าไงเป็นของไอตัวของไอคำสาปหนองน้ำอ่ะไอคำสาปที่มันเป็นเงาอะไรพวกนั้นอ่ะเดี๋ยวผมขึ้นเสือให้ดูแล้วกันเนี่ยมันคือเจ้าตัวนี้นะครับผมซึ่งก็ ใช้แบบโอ้โหแรงเหมือนกันนะเออแบบเทียบพระเอกได้ให้แบบพระเอกแก๊งพระเอกโชว์เทพแรกๆเลยนะครับผมก็มีไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับผมเมื่อกี้เป็นการระเบิดธรรมดาใช่ไหมถ้ากดชิปขวาก็จะแบบ วู้ โอ้โหระเบิดแรงเหมือนกันนะ อันนี้คือ special grade จริงปะเนี่ยโอเคต่อมานะครับอันนี้อันนี้มีอ่าระเบิดธรรมดานี่เป็นการพ่นระเบิดธรรมดานะฮะแล้วก็มีอะไรอะมีสอนด้วยมียิงสอนด้วยนะครับผมไม่บอกนี่สุคุนะนะฮะแล้วก็สุดท้ายเป็น jump kick นี่เป็นการแบบยิง orb เออเป็นการแบบยิง orb อะไรอย่างงี้นี่ตูมระเบิดเลยประมาณนี้นะครับผมนะโอ้ยแรงอ่ะแล้วสุดท้ายนะสองอันอะไรเป็น slash นี่เป็นการฟัน slash นะครับผมแล้วก็สุดท้าย flaming wall shift และคลิก นี่โอ้โหโคตรเฟี้ยวนะครับแล้วก็ประมาณนี้นะอันนี้เป็นฝั่งของคำสาปนะครับผมนะเออเป็นไงเฟี้ยวปะโคตรเฟี้ยวนะฮะไปไปดูกันหมวดสุดท้ายเลยอ่ะโอเคผมแล้วก็หมวดสุดท้ายของเรานะนั่นก็คือ
Okay.
นี่หมวด monster นั่นเองครับผมนะเดี๋ยวผมเคลียร์เก็บเก็บเก็บตรงนี้ได้ไหมเนี่ยโอ้โหย้ายที่ไม่ได้ด้วยนะโอเคได้ประมาณนี้แล้วผมโอเคเป็นหมวด monster นะครับผมซึ่งเอาจริงเมื่อกี้ผมก็เอาให้ดูกันเยอะแล้วแหละนะฮะมาขอไปแบบรวดเร็วเลยแล้วกันนะพวกนี้ก็ อันนี้เป็น ว่าคำสาปธรรมดาเนี่ยว่าคำสาปแบบแมลงตอกต่อยธรรมดานะฮะไม่มีจะมีอะไรมากนะครับผมแล้วต่อมาเป็นนี่เป็น yuji นะครับอิตาโดริของเรานะฮะอ่าแล้วต่อมาเป็นอันนี้เป็นอุ้ยเป็นแค่อุโทจิจิเป็นไหนวะนี่ โหแล้วดูแบบการต่อสู้ดิโคตรเดือดนะครับผมนี่เดือดมากๆฮะเดือดมากๆเออเอาดีเอาดีโคตรมันฮะโอเคแล้วต่อมาต่อมาเป็นตัวนี้เป็นโทจิแล้วต่อมาเป็น อะไรเนี่ยเป็นฮาคารินะครับผมนี่อุ้ยเอา เอาแล้วผมโดน เดี๋ยว โอ้โหผมโดนฮาคาริมันกะอาณาเขตเฉยเลยวะอ่าอ่านี่นี่เออเอาเข้าไปเออเอาเข้าไปเอออือหือ นี่ เอาเข้าไปเออโห นั่นแหละนะครับผมนะก็ อืมเต้นไปอืมเอาเข้าไปนะ <laughs> มันสนุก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 ใหญ่นะครับ หมดยังเต้นยัง อ่ะโอเคผมก็ก็จริงๆผมรีวิวไปแล้วนะถ้าใครอยากดูก็กดตัวไอ้ขวาบนกลับดูได้นะไอ้พวกฮาริอะไรพวกนี้นะครับผมเรียบร้อยหมดแล้วนะเฮ้ยต่อมาเป็นนี่เป็นเจ้า Special Curse มาตัวเมื่อกี้นะครับผมนี่นี่นี่เห็นป่ะเห็นป่ะเออมันจะเป็นคำสาปแบบพิเศษตัวนี้เลยนะครับผมไม่อยากเชื่อมันจะโหดขนาดนั้นนะฮะแล้วก็สุดท้ายนะครับผมเป็นฮาดาเป็นเจ้าคาชิโมะเมื่อกี้นั่นเองนะครับผมที่เราพิพากษาเจ๊แกไปนะฮะก็เข้ามาเรียบร้อยโอ้โหเดือดมากดูดิ โอ้ตอนนี้โอ้สู้กันเดือดเออเราดีก็ไม่ยอมนะฮะนี่ ประมาณนี้เลยนะครับผมถือว่าเป็น add-on ตัวหนึ่งที่มันเจ๋งมากๆเลยนะผมว่าถ้าอนาคตอัปเดตต่อไปเรื่อยๆนี้ก็ต้องมีอะไรเพิ่มขึ้นมาเยอะมากๆเช่นกันนะครับผมก็เอาเป็นว่าวันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนละกันนะถ้าเกิดว่าใครชอบได้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำไปด้วยนะครับไม่เจอกันใหม่พาหน้าสวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับผมบายจ้าบ๊ายบายวินี้ก็ยิงจังเลยเว้ย